โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PertLab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง openchat นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PertLab Channel นะ วันนี้ก็จะมาอยู่กับการจัด rune ของ Panda นะครับ ในสไตล์ของผมเองนะ ซึ่งไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีนะ สไตล์ของผมเองแล้วกัน ผมไม่รู้ว่าไอ้ที่ผมทำอยู่อ่ะมันถูกหรือผิดแล้วกัน เอาว่า เรามาเริ่มเลยดีกว่า เพื่อความไม่เสียเวลา โอเค เริ่มแรกก็เหมือนเดิมเลยครับ rune แพนด้าเนาะ อยู่ในช่อง G North แล้ว J North อยู่ในช่องอะไรก็ไม่รู้ <laughs> J North นะทำไมเป็น G North วะ Panda เอ๊ะโอเคไหมนี่คือ rune แพนด้าโอเค คือผมจะเข้ามา save ไว้ เดี๋ยวกดลบออกอะไรแล้วมันจะมึนเนาะโอเค stat นี้นะ ลาก่อน ปึ้ง ผมจะเปลี่ยนแพนด้าไปใส่ Destroy เหมือน J North นะครับ ก็ตามรอยพี่ J North เข้าไปเลย คือสายตัดเลือดมันกำลังมานะ เออ ทีนี้สิ่งที่ผมต้องการใน Panda เนาะเราก็ต้องการ stat ที่เป็น Def เยอะๆเลย ตกใจว่านึกว่าทั้งตัวมีแค่2ชิ้น <laughs> โอเค กดอันนี้ก่อน เบอร์2เราดูเบอร์6ดิ โอ้โอเค พอมีให้เลือกใช้อยู่ <laughs> อุ๊ยใส่มาก่อนเลย เยอะ เยอะจัด คือ โอ้โห5คะแนนอย่างนี้ใส่ไปก่อนนะ เยอะจัด เยอะจัด โอ้โหแต่นี่ HP crit rate โอเค ถ้าเกิด HP ขาดเรายังมีเม็ด HP นี้อยู่นะ เม็ดอื่นดูดิ HP เม็ดนี้ก็น่าจะตีบวกหวัง rune ได้อยู่ โอเค ไปดู rune เบอร์2กันเลยด้วยความรวดเร็ว crit damage 3ก็โอเคนะ มันจะขาด crit rate นะชีวิตน้อง crit rate HP attack percent crit rate นี่ crit rate attack percent แต่เราถ้าเป็น def น่าจะดีกว่า หรือ HP เนาะแย่ละ เริ่มต้นมาด้วย crit rate 2เม็ดอะเราเบอร์4จะเป็นอะไรล่ะเนี่ย จะ def อีกเม็ดหนึ่งก็แย่แล้ว แต่มันก็ไม่ได้ไหมวะ ไม่ได้หรอมั้ง ได้ปะวะ เออว่ะ def มันมีแค่3,500เองนะ เพราะว่าเบอร์135เราอาจจะไม่มี def ให้ใช้ไง เราเลยต้องคิดเนาะอ๋อแต่มันมีเม็ด เบอร์3ป่ะที่เป็น def หนาๆ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยๆจัดไป แพนด้าต้องใช้แม่นยำเอฟเฟกต์ไหม ไม่ต้องเนาะ ใช่ ใช้เลือด กับต้านทาน ต้านทานอาจจะไม่ต้อง เอ้ย นี่ไงมี rune เม็ดนี้อยู่ โอ้ดีด้วย เออ ใส่ไปก่อน คือ crit rate อ่ะ มันใส่อีกไม่ได้เนาะ มันใส่ไป2ชิ้นละไงก็ต้องใส่เลือดเนาะ โอเค ทรงดี อีกแล้ว หรือเปล่าวะ ไม่มั่นใจเลย ไม่มั่นใจจริงๆนะว่าจะรอดหรือเปล่า มาดู rune เบอร์นี้ก่อนเลย บอกว่าไม่ต้องใช้แม่นยำเอฟเฟกต์ไง นายมาทำไม crit rate สักเม็ดนะ มีเม็ดเนี้ย ดูน่าลุ้น เม็ดนี้ถ้าลง HP กับ def ก็โอเค def จะได้อีก600จะเป็น def 4,000 กว่า น้อยไปนะ น้อยไป น้อยไป ในความรู้สึกผมมันน้อยไป เม็ดนี้ crit rate ที่เราขาดอยู่ใส่ไปก่อนได้เลย เอ๋อ๋อ ผมยังไม่ได้ดึงเบอร์4ออกมาจากคลังเนาะ เลือด เขาใส่ crit rate เพิ่มไม่ได้แล้วเนาะ โดนล็อก เม็ดนี้ก็ดี เม็ดนี้ก็ดี มันเม็ดเดิมนี่หว่า จากคลิปที่แล้วนะ อ้าว ชิบหายละ กลายเป็นว่าเบอร์3มันต้องใช้1กับ3ต้องเป็นทำลายล้างไง ผมก็เลยแบบว่า อ้าว ชิบหายละ ขอดูเบอร์1ก่อน คือ damage จะหนักไปโดยที่ตัวบางเกิน ตอนนี้ปัญหามันจะมา เนี่ยเดี๋ยวดูนะ ต้องมาตีเม็ด ตรงนี้ก่อน ไปลง attack speed อีก แต่โอเคไหมวะ ได้ crit rate มา โอ้ยฉันละกลุ่มถ้าเป็น def 3นี่คือดี มาผิดที่นะไอ้หนู เอาจริงเราก็ไม่ได้ต้องการคีย์แล้วนะ ลองใส่ดูก่อน 4,400 50,000 มันบางไปสำหรับแพนด้า ถามว่าใช้ได้ไหมมัน def มันควรจะต้อง 5,000 เลือด 50,000 เว้ย เออ จริงๆ Attack เยอะไป เหมือน rune เบอร์หนึ่งจะไม่มี def ด้วยดิ โอ้ย rune ก็หลงโปงมาก คือ def น้อยแล้วมันก็จะตีเบาอะดิ เออ คือมันไม่เหมือนเจโนสเนาะใช้ Attack ได้ไหม ถามจริงเหอะ มันได้เหรอวะ คือผมกลัวมันจะบางไปเทียบของเก่าดิ คุ้มไหมวะ เลือด คือ Defense หายไป 300 เลือดหายไป 10,000 แลกมากับการได้ตีแล้วเลือดแตก หักเลือดทำลายเลือดทิ้ง ทำลายเลือดทิ้ง โอ้ยลิ้นพัน ผมว่าคุ้มนะ ผมว่าคุ้ม แต่ว่า ผมว่าคุ้มแต่มันไม่พอใจวะ <laughs> เอาจริงๆนะ คือมันรู้สึกคุ้มแต่ไม่พอใจเท่าไหร่ crit damage ลดได้ ตอนนี้ในหัวผมคือ crit damage ลดได้ เพราะฉะนั้นเราจะมาแก้ที่ rune เบอร์2ที่เลือก rune เบอร์2ก่อน เพราะว่า rune เบอร์2มันเป็น rune 3คะแนนเนาะ โดยที่ลด crit damage เยอะ ลด crit rate นิดหน่อย crit rate จะเหลือ 60% ก็ยังรับได้อยู่ crit damage จะเหลือ 150% ก็รับได้อยู่ แต่เม็ดเนี่ย crit damage มันจะหายไปถึง100เหลือ 140 เลย ซึ่งผมว่าเม็ดเนี้ยดี เพราะฉะนั้นผมจะมาดูที่ rune เบอร์2ก่อน ถ้าไม่มีทางเลือกจริงๆ ผมถึงกลับไปที่ rune เบอร์6มันก็ไม่มี <laughs> ไม่มีตัวเลือกที่ดีขึ้นนะ เท่าที่ดูเนี่ย คือ Attack อ่ะ มันตัดทิ้ง แพนด้าไม่ได้ใช้ Attack เยอะขนาดนั้นเนาะ หลบหลีกก็ไม่ได้ใช้ crit rate เม็ดเดียวก็ไม่เอาอยู่แล้วป่ะ ต้านทานไม่ใช่ใช้ ได้ HP กับ crit rate แต่ไม่ใช่ HP เปอร์เซ็นต์ มันน้อย พอไม่ใช่ HP เปอร์เซ็นต์มันน้อย เม็ดนี้ก็คือตัดทิ้งเลยนะ ไม่ได้ใช้ในสถานการณ์นี้ ต่อไปดูที่ rune เบอร์6เลยครับงั้น โอเค เม็ดที่อาจจะได้ลุ้นก็คือเม็ดนี้ คืออาจจะต้องยอมตัด damage ลงนะ ไม่งั้นตัวบางไปมันก็ไม่ได้ยืนนานๆนะจริงๆอยากได้ def มากกว่าด้วย แต่ว่ามันไม่มี rune ให้ใช้ คือพอมันไม่มี rune ให้ใช้มันก็คือไม่มีทางเลือกแล้ววะ HP ล้วนโหถุยแหละ โยนที <laughs> ตาย ตายแป๊บ <laughs> อ่ะเมื่อไรบอกไม่ทัน ออกหลบหลีกมาขนาดนี้ โอ้ยผมจะเป็นลมแล้วครับ ตอนนี้ผมจะเป็นลมแล้วครับ ปีปอด ปีปอด อันตราย เอาทำไมเหลือแค่3เม็ดอะ แป๊บหนึ่งนะ เก็บ ผมขอเก็บไอ้นี่ก่อน ที่ damage มาจากไหนวะเนี่ย มาจากไหนวะ เอาออกไป อ๋อ ถอดมาจากแพนด้า อุ้ยตายละ แล้วเก็บมันไหนไปวะ ใส่ไปก่อน แต่ไม่ต้องสนใจมัน คือเอา crit rate มาไม่ได้อยู่ดี เพราะว่ามันไม่มี rune คือ2กับ6ผมไม่มี rune ที่มาแทนได้อะ คือถ้ามันไม่มี rune ไปแทนได้ก็คือจบ แต่ถ้ามี rune ไปแทนได้ก็จะเอา rune crit rate ช่องอื่นมาใช้ตัดสินใจได้ อ่ะ ขอดู def ก่อนดิ เอ๊ะ เมื่อกี้กดผิดเหรอ อ๋อ กดผิด กดผิด ต้องเอา off หลักเป็น def ไม่ใช่ off รอง คือ off หลักเป็น def เนี่ย ถ้า off รองมันดีจริงๆอ่ะ ก็จะตีมาลุ้นดูนะ เม็ดนี้ได้ กับสถานการณ์ตอนนี้ เม็ดนี้ได้ แต่ห้ามลง Attack นะ ดูกันว่ามันดีขึ้นไหม ดูดีกว่าปะ ดูดีกว่าไหม ผมว่าดูดีกว่านะ rune crit rate เบอร์2เนาะ ก็คือ2เม็ดนี้เทียบกันนะ มันได้ def 2 HP 2 4 5 กับ 4 4 เนี่ย ได้ def เยอะขึ้นด้วย นิดนึง เลือดขึ้นมาอีก 3,000 ได้ attack มาอีกนิดหน่อย ผมว่าเม็ดนี้ดูดีกว่า ยอมเสีย cri damage ไปเถอะครับ เออ มัน3,900ด้วยนะ นี่3,300เอ้ย53,000เป็น53,900นะ เลือด เออ เพราะนั้นใช้เม็ดนี้ได้ แต่ก็เป็น rune cri rate อยู่ดีนะ ก็คงอาจจะต้องยอมใช้ stat ประมาณนี้ไปเนาะ เออ ถามว่ามันดีขึ้นไหม ผมว่ามันดีขึ้น เพราะมันตัดเลือดได้ ถึงพลังมันจะน้อยลงนะ จาก127,000เนี่ยเหลือ123,000หายไปเยอะมาก แต่ว่ามันตีแล้วตัดเลือดเรื่อยๆ มันทำลายหลอดเลือดศัตรูได้เรื่อยๆ ก็เดี๋ยวเอาไปลองดู โอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ติดตามผมไว้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นจะได้ไม่พลาดกันนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณมากเลยนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ